สวัสดีคร
สวัสัดีเจ้า
บ สวัสดีครับ ผมขงจื๊อนะครับ
สวัสดีเจ้าเจ้ากันเลยนะเจ้า
วันนี้นะครับก็ขงจื๊อก็คิดเติงหาแม่จักรแหลน
เจ้า
พอดีว่าเฮาได้
<laughs> ผมก็ได้ผม
พอดีว่าผมได้เจอกับ
ได้ปะ
ได้ปะกับแม่ของจักรแหลนนะครับ ผมที่ลำพูนนะครับ ที่ลำพูนตอนงานแต่งจักรแหลนนะครับ
เจ้า
เห็นว่าเราเคยทำคลิปกันนะครับ แล้วก็อู้ถึ
พูดถึง
งแม่ แล้วก็เป็นคลิปที่ให้จักรแหลนปิดตา
คือเจ้ากันแหละ
คือจักรแหลนปิดตานะครับผม แล้วก็บอกให้ขงจื๊อเนี้ยอาหารนะครับ
ไหนพูดภาษาตัวเองดีกว่านี่อู้ภาษาปกติดีกว่า
อู้กำเมืองครับ
อู้คนเมืองเป็นคนเมืองไหมก็
เป็นคนเมืองกับเจ้า
เป็นคนเมืองเลยก็เลยอู้เมือง
ครับครับผม
โอเคโอเคอู้เมือง
ก็อู้ ผิดอู้บ่ค่อยจ้างก็สุมาอภัยด้วยนะครับต้วยนะครับผมต้วย
สวัสดีครับ
สุมาเถอะครับผม วันนี้ครับก็คิดถึงหาแม่จักรแหลนก็เลยมายะคอนเทนต์เก่าอีก ครั้งหนึ่งครับ
รอบ
แหมรออะไร
แถมรอบมาแย่แถมรอบ
แหมรอบหนึ่ง
ก็มายะคอนเทนต์เก่าแหมรอบหนึ่งครับ แต่ว่า EP นี้นะครับก็จะฮื้อจักรแหลนปิดตาครับ
พี่ตาโอเคพี่ตา
ครับผมจักรแหลนปิดตาแล้วก็ให้บอกขงจื๊อยะอาหารเหนือครับ
อุ้ยเขาพูดเหนือแบบรัวๆเลยพูดเหนือ
โอ้ย แน่นอนครับผม absolutely
เอสซูลูรีเลยกัน
absolutely yes ครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูใหม่ครับ แต่ว่าเป็นเมนูเหนือแหมเดิมครับ
อ๋อย่างเมนูเหนือเหมือนเดิม
ครับผมแหมแปลว่าอะไรนะ
แต่ไม่ว่าอีกครั้ง
แหมรอบครับผม
แหมเดิม
มีไปต่อเลยนะวันนี้งานใหญ่นะ
โอ้
จะแยกได้ก่อน
บากลัวครับ
บักกัว
ยานยาน
บักกัวบักกัว
บ่ยาน
บาย่านครับบาย่าน
บักกัวบักกัว
บากลัวโอ้ย พวกมึงคนเหนือสองคนมึงตกลงกันก่อนดิ ให้กูพูดว่าอะไร เดี๋ยวบอกคนดูก่อนแล้วกันเผื่อคนดูฟังไม่ออกวันนี้นะครับผมคอนเทนต์ของเราก็คือให้จักรแล้ปิดตาให้ขงจื๊อทำอาหารเหนือที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วยภาษาเหนือไม่ว่าจะหยิบจับอะไรจักรแล้ก็จะพูดเป็นภาษาเหนือแล้วขงจื๊อก็จะทำตามให้ได้
พี่ต้า ตื่นเต้นว่ะไม่ได้พูดเหนือนะ
กูนี่ก็ตื่นเต้น
กูนี่ก็ตื่นเต้นนะ
คิงมาเปิ้ลก็
ฮะ
ตื่นเต้น
แล้วปกติเต้นเหมือนกัน
แหมรอบแหมรอบ
รอบได้
ก็ตื่นเต้นอีกครั้ง
อ๋อ
เหมือนเดิม EP นี้เราจะมาทำอาหารเหนือมัดใจสาวเหนือที่ไม่ใช่จักรแลนครับ ไป
ของคนอื่นเขา หัวเฮาเป็นคนแอบแฝง
โอเคครับจักรแลนครับ
จะปิดตาแล้วเนอะ
อย่าเพิ่ง
ฟังตึกอะ
เมนูวันนี้มีชื่อว่าอย่าง
เมนูที่หาจะย่างไม่ได้ก็คือห่อนึ่งจิ้มหมูนะจ๊ะ
ห่อนึ่งจิ้นหมูตามที่ผมชื่อเข้าใจนะครับ ก็ห่อต้องเอานี่ครับเพราะมีใบตองต้องมีการห่อแน่นอน
มีงานฝีมืองานฝีมือ
มีใบตองห่อแล้วก็จิ้นหมูก็ชิ้นหมู เอามานึ่งก็เป็นห่อนึ่งชิ้นหมูผมชื่อคิดว่าน่าจะเนี้ยบ่ยากครับ
นี่
ให้น้องเจมส์ให้สัญญาณครับ
อายให้น้องเจมส์
<laughs> เดี๋ยวฮือน้องเจมส์ให้สัญญาณอ้ายขงจื๊อน้องเจมส์นับครับ
3 2 1
ปิดตาครับ
โอเคปิดตาแล้ว
เริ่มครับผมถือว่าเป็นการเริ่มแล้วให้จักรแล้นั่งก่อนครับเดี๋ยวมันจะขวางทาง
อันดับแรกก็เอาน้ำใส่หม้อนึ่งแล้วก็แจกวุ้นเส้น
น้ำใส่หม้อนึ่ง
หม้อนึ่งอยู่หลุมนี้แล้วก็เอาวุ้นเส้นใส่แล้วก็แจกไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตำพริกกัน
ใจเย็นๆนะครับกูยังไม่เอาน้ำใส่เลย
น้ำไปไหนเอาหม้อนึ่งไปถูกก่อน อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอเมนูห่อนึ่งเนี่ยบะเกยแย่เลยคุณก่อเจมเกยแย่ก่อ
บอกเกยเหมือนกันเลย
แต่เคยกินนะแต่บะเกยแย่แล้วมันเป็นบนห้องอย่างก็เป็นวัตถุดิบหลักของแกงโฮะเวลามันเหลือเขาก็มาใส่กับแกงฮังเลกับกลายเป็นแกงโฮะอ่ะ
เกยจีนเลย อ่า
เนี่ยจะอันเนี่ย
ขั้นตอนแรกอะไรนะเอาพูดใหม่
ตั้ง ขั้นตอนแรก
เอากุญแจน้ำไว้
เอาวุ้นแจ้น้ำ
เอากุญแจน้ำไว้ให้มันหนุ่มๆแจแล้วไว้ให้น่ะ
แล้วแจ้ไว้ในหม้อนึ่งนะ ฮะ
ยังไม่ต้องไปต้มนะเอาแจไว้บดายไง
แจ้ไว้บดายโอเค
ลืมเอาถ้วยมาฮื้อ
บดายมีนเฉยๆใส่หม้อนึ่งนะเอาวุ้นเส้นแจ้หม้อนึ่งนะ
ลืมเอาหม้อมาฮื้อ อันจานหลุมของหม้อนึ่งอ่ะเอาใส่น้ำแล้วก็เอาวุ้นเส้นแจลงไปแล้วก็วางไว้บดายอ่ะ
โอเค โอเคแจ้แล้วจะได้ต่อขั้นตอน
ก็ตำพริกเอาใส่จะไคร้หอม
เดี๋ยวทีละอย่างที่จะตำพริกหรือซอยตะไคร้
เอาก็จะตำพริกไงตอนนี้ถ้าจะตำพริกจะ
ตำพริก
ตำพริก
ตำพริกก่อนเนาะ
ไม่ ซอยจะไคร้ก่อนตอนเนี้ยคือขั้นตอนของการตำพริกแต่ว่าตอนเนี้ย จะซอยจะไคร้ก่อน
เข้าใจแล้วคือนี่คือขั้นตอนของการตำพริกก็ยังไม่ต้องตำพริกในขั้นตอนแรกให้จอยตะไคร้ก่อน
ซอยจะไคร้แล้วก็หอมแดงหอมขาว
ซอยตะไคร้เดี๋ยวซอยตะไคร้ก่อนใจเย็นๆ
แล้วก็ใส่ข่า
ใจเย็นๆให้กูซอยก่อนให้กู
ซอยดีๆนะ
มีดบะคมนะ
ค ม
โอ้โหคมบาไดนะ
คม
มันบะคมบะได้
ลองปาดมือพอแหละ
เอาจะปาดมือทำพรื้นะ
ต้องปอกเอาเปลือกบะงามออกตัวนะ
กำลัง
ตำแบบว่าละเอียดแต่หยาบหยาบแต่มันละเอียด
อย่าเพิ่งไปถึงขั้นตอนการทำได้ไหมยังไม่ได้ใส่ซอยตะไคร้เลยครับผมให้เปิ้ลตั้งสติก่อนแล้ว ฮะ
ตัว
เปิ้ลตั๋วค่อยอู้แปะหนึ่งนะ
แป๊ะนึงได้เหรอ
คนเหนือไม่ได้แปะหนึ่งเหรอ
กำ
กำหนึ่ง
กำเดียว
กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า125มากายหน้าไอ้ไปเนาะไอ้คนจนผมมีวาสนาประสบไปพิษท่อนเนาะ โอเคจะไข่หั่นเสร็จแล้วเอาใส่โคก
ตำ
ตำจะไข่ก่อนตำจะ
ใส่หอมลงไปแล้วก็หอมแดงกับปอกเปลือกอย่างตัว
ให้ตำตะไคร้ก่อนไหมหรือว่าจะใส่ทุกอย่างก่อนอย่าง
ปอกเปลือกหอมแดงแล้วไว้ก่อน
ตอนนี้ยังไม่ต้องตำ
อย่ามาต้องทำ
โอเค
ขนาดผมเป็นคนเหนือผมยังไม่รู้เรื่องเลยนี่แหละบทอธิบายยากมาก
โอ๊ย กูก็งงเหมือนกันเนี่ย
เปิ้ลก็ใจเย็นๆเพราะว่าเอ้ย ตัวก็ใจเย็นๆเพราะว่าเปิ้ลกำลังพยายามทำอยู่ตัวจะได้รู้ว่าเปิ้ลน่ะเปิ้ลก็จะได้รู้ตัว
สรุปจะเปิ้ลจะตัว
ก็จะได้รู้ว่าเปิ้ลน่ะมีความสามารถ
อ๋อปอกหอมยัง
อ้าวปอกเสร็จแล้วอุ้ยเนี้ยแล้วเนี้ยเสร็จแล้วไปแล้วนะ
ปอกหอมแล้วก็หั่นเป็นแว่นเป็นแว่น
หอมนี่ใส่นักก่อ
มากก็มากบ่
ใส่สร้างหน่วยสองหน่วย
สองหน่วยก็พอเนาะเพราะว่าน้ำตาเปิ้ลจะไหล
<laughs> ทำไม
เปิ้ลบ่ค่อยถูกกระหอม
อ๋อเสียงผู้ดังเลย
โอ้โหเปิ้ลปิดตาเปิ้ลได้เปรียบเนาะ เอ้ยตั๋วปะใช่ก่อ
ใช่ตัว
ตั๋วปิดตาเนาะตั๋วก็บาแสบเนาะแต่ว่าเปิ้ลนะแส
แซ่บยัง
บหำอะไรอะแล้วเปิ้ลก็จะมาตั๋วก็จะมาทำให้เปิ้ลแบบว่าอู้บาจ้าอู้บาหยาบอู้หยาบอู้บาดี
ไม่ก็มาได้คืออู้แบบนี้หรอกแต่ก็อู้ทำดีๆออกมาแหละ
ก็พยายามอยู่เปิ้ลตั๋ว เปิ้ลคือกูใช่ไหม เปิ้ลมาหอมแดง
หอมกระเทียมอย่างกระใส่ลงไปเลย
กระเทียม
ใส่เกลือไปให้หน่อยก็ได้มันจะได้ตำง่ายๆมันจะเข้าตา
เข้าตาเฮียอย่างเปิ้ลปิดตาตัวปิดตา ตัวปิดตามาเข้าตาเปิ้ลตัว
มันกระเด็นใส่อ่ะอุ้ยหอมหอมจะไข่
หอมจะไข่เนาะก็เพราะเปิ้ลเป็นคนเห็ดตะไคร่เนาะ
ฮะ
เป็นคนเปิ้ลเป็นคนยะตะไคร่จะไข่ไงก็เป็นคนซอยจะไข่
หอมหอม
หอมนะเนาะโอ้ย
ตำละเอียดละเอียดนะ
เฮ้ยอยู่แล้วๆเฮ้ยทางกูเลยเหรอ
เอาแรง
เปิ้ลเป็นคนเหนือครับเป็นคนเหนือครับท่านผู้ชมครับทางกูเลยเหรอชื่อเมนูอะไรนะใบตองหมูจิ้นห่อนึ่งจิ้น
เอาพริกใส่ลงไปเลยก็ได้มั่งเผ็ดก่อน
โอ้ยยิ่งเผ็ดยิ่งล้ำ
ยิ่งเผ็ดยิ่งล้ำ
อุ้ยเหมาะ
ซ้ำเผ็ดซ้ำล้ำเนี่ย
เฮ้ยซ้ำเผ็ดซ้ำล้ำไม่ใช่แค่เผ็ดแต่ล้ำนะแจ่มก็แช่มล้ำแจ่มก็แช่มล้ำ
การุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ
อันนั้นมันแช่มแช่มล้ำ
yes ใส่พริกเยอะก็
กรอบพอดีอ่ะ
โอ้ยเปิ้ลว่าน่าจะเผ็ดเปิ้ลเอาออกอีกก่อนโอเค
ตำแรงๆเลยตำปื้นเลยตำปื้นเลย
ตำปื้นนะ
เออตำปื้นเลย ถ้าตำพริกเสร็จแล้วกรอบมาซอยจิ้มหมูเนอะไม่เคยตำเหรอ
ใจเย็นๆอ่ะ
เปิ้ลมาอยู่เปิ้ลมาที่
เอาเปิ้ลนั่งย่อ
ตัว
ตัวนั่งย่อ คกอยู่หน้าตัวน่ะเออนั่นแหละ จะได้ต่อบอกเปิ้ลมา
ซอยจิ้ม
เอาจิ้นใหญ่หรือจิ้นเล็ก
เอาหมอกพอดีพอดี
จิ้นเท่ากะเพราหมูจิ้นไหม
เอาใหญ่กว่าท่านหน่อย
ใหญ่กว่าท่านหน่อย บอกแล้วกูคนเหนือไอ้เจม กูฟังออกทุกคำมาบอกเลยนะจริงๆนะหอมจะไข่เนาะก็เพราะเปิ้ลเป็นคนเห็ดตะไคร่เนาะบอกแล้วกูคนเหนือไอ้เจม
เป็นเคยเหนือเห็นละก้า
โอ้ยอยากมีเมียเป็นคนเหนือ
แล้วพี่แหลนจะรู้ไหมว่าแหลกหรือยังพี่จิวต้องไปดูให้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับปล่อยมันตำเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยปีดแหลกแล้วแหลกแล้ว
มันต้องสีแดงๆเลยนะก็เห็นน้ำพริกก่อน
เคยเห็น
ต้องอย่างนั้นเลยนะ
โอเค
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาที่ชูข้างในเหรอ
ทิชชู่เอาไปตอนนี้นะครับขงจื๊อก็คิดว่าประมาณนี้น่าจะโอเคไม่รู้แหละเอาโอเคไปก่อนประมาณนี้แหละเพราะว่าเจ๊กระแลบอกว่าให้มันใหญ่กว่ากะเพราหมูจีนสักนิดนึง
มันเป็นสีแดงหรือยัง
แล้วอ้าวเปิ้ลลุก
เอาแบบแดงที่แกะให้เลยนะ
ตัวไอ้เกาะเสื้อมานี่เสื้อเดินตามมาเก้าอี้ตรงนั้นโอเคเปิ้ลนั่งโอเคตอนนี้
ตัว
นั่งตอนนี้เป็นน้ำพริกแล้วครับตอนนี้โอเคแล้วแล้วทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปจะได้
จิ้มหมูเสร็จละ
จิ้มหมูเสร็จแล้ว
เอาพริกกับส้มน้ำมันแล้วก็จี้ลงไปซุบๆแปลว่ามันต้องเอาซุปมากอ่ะเข้าใจก่อนเพื่อพัดให้น้ำพริกมันหอมมาได้อ่ะเอาส้มน้ำมันให้มันน้ำพริกหอม
เอาไหม
ตั้งกระทะ
ตั้ง
ใส่น้ำมันเอาพริกลงส้ม
ตั้งน้ำมันเอาน้ำมัน
น้ำมันใส่ไปน้อย
น้อยเนาะนักแค่ไหน
มันต้องนักน้อยเดียวมันต้องน้อยเกิน
เปรียบเทียบที่เปรียบเทียบทอดไข่ดาวหรือว่า
โอ๊ยน้อยเดียวใส่ไข่ทอดน้อยเดียว
โอเคโอเคตั้งกระทะ
แก๊สบ่มใส่หน้าเนอะใส่พริกลงไปเอาพริกลงไปผัดให้มันหอมๆแล้วก็
พริกที่อยู่ในครกเหรอ
มีปากอะปากอยู่ข้างในเนาะ
โอ้ย นี่เอาน้ำพริกลงไปทอดนะ
อุ้ยใช้น้ำมันนั่งนี้
บานักบานัก
เสียงมันยังทอดไข่นี่
บานักบานักเจือฮะแล้วมันต้องปรุงอะไรก็
มาต้อง
โอเคแล้วจะได้ต่อ
เอาหมูลงไปพัด
เอาหมูลงพัดเลยเนาะ
มันพอสุกแต่ต้องสุกหนักอ่ะ
โอเค
มันมีวุ้นเส้นทำนะมันมีผักทำนะ
แล้วจะได้ต่อผัดแล้วจะได้ต่อ
มันสุกก็ยัง
ยัง
มันก็รอให้หมูเป็นสีก่อน
โอเคแล้วบะใส่น้ำมันมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ตัวก็ปรุงรสไปเห็นหน่อยปรุงไปเห็นหน่อย
อ้าวปรุงยังไงปรุงจะได้
เนี่ยของเครื่องปรุงตีวางอยู่เนี่ยใส่ไปเตยยกเว้นน้ำมันหอย
ใส่ทุกอย่างยกเว้นน้ำมันหอย
น้ำปลารสดีชูรสซีอิ๊วขาว
น้ำปลา
น้ำปลาเห็นน้อยรสดีเห็นน้อยชูรสเห็นน้อยน้ำตาล
ดีแหมน้อย น้ำตาลแหมน้อยมันจะไหม้นะจ๊ะ
ก็จะมันไหม้แล้วปอ
คิงรีบอยู่นะหอมหอม
เดี๋ยวเราต้องไปนึ่งแหมมันต้องซุปลำเนี่ยมันจะแข็ง
โอเคโอเคเรียบร้อย
ปิดไฟเราก็ตั้งไว้ข้างหน้าเราก็ไปเอาหม้อมา
หม้ออยู่นี่ไงหม้อหนึ่งก็
หม้อที่ปืนซิ่งอะหม้ออันน้อยอะเอามาแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาเทลงแล้วก็คุก
ได้หม้อแล้วกะ
มันมีถุงมืออะถุงมือไปไหนล่ะ
ถุงมือเอามาเพื่ออย่าง
อันนี้แต่ตกก็ต้องอย่า
เอียใส่
หม้ออะ
รอเปิ้ลแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฟังเถอะ
โอเค
ซอยพัก
มึงจะให้กูทำอะไรก่อนอันดับแรกตอนนี้ยังไม่ได้ตักออกจากกระทะเลย
งั้นก็ไว้ให้ก่อนซอยผักก่อน
โอเค
คนสั่งเราสั่งผิด
มึงให้กูวิ่งไปเอานั่นเอานี่
กูลืมอ่ะขอโทษ
ตัวบะมีสิทธิ์ลืม
มันคือบอกออปมาหันไงถ้าเป็นหันปกติจะขึ้นอออยู่
โอเคโอเคมา
ก็หั่นผักไปเลยมัน
ผักอะไร
มี
บะเขือเขือที่ต้องหั่นนะ
มะเขือก็หั่นแบนๆผ่าสี่ผ่าหกก็ได้
ผ่าสี่อ๋อหนึ่งเนาะสอง
ก็ ป้อมผักอย่างก็หั่นให้มันยาวๆอีกไงมาขออ่ะ
ผ่าสี่ผ่าหกอ่ะ บะคอยที่อะไรนะบะเขือเอากี่หน่วย
หมดเลยก็ได้
โอเครอก่อนนะเพื่อนอาจจะจ้าหน่อยก็ขออภัยคนดูคนเหนือทุกคนนะครับก็ขงจื๊อกับพยายามที่จะทำให้มันสำเร็จนะครับสักแป๊บนึงนะครับขงจื๊อก็เข้าครัวแบบว่าบานักนะครับก็อาจจะยะบาจ้างต่อใดก็ขอสุมาอภัยนะครับก็ทำยะได้แค่นี้นะครับเอาต่อครับ
ผักป้อมต้นหอม
ต้นหอมครับ
เอาบักแข้งตัวบักแข้งกับเด็ดแล้วก็ใส่ลงไปเลย
โอเค รอแป๊บผักทั้งหมดนี้เลยนะ
มีผักอย่างพวกนั้นมาเอา
มีผัก
เอาผักป้อม
ป้อม
ผักกระปืนมาเอา
ปืนมาเอา
เอาผักป้อมกับต้นหอม
ต้นหอมใบมะกรูดเอาไหม
เอาบะขูดเอาบะขูดเอาตัว
เอานักไหมนักบอกนักกอ
เอาบอกปอหอมเอาสี่กู
สี่กู
สี่กู
อีสานไม่ได้นะสี่กูสี่กูอีสานมาได้เลย ถ้าเป็นอีสานนี่มาได้เลยนะ
กูก็ได้
เอาห้ากูเนาะโอเค
หั่นเป็นฝอยๆแต่มันต้องฝอยล่ำ
แล้วมี จะ คา
อ๋อใช่ค่ะ
โอ้โห
เอาคาไปไปใส่ละไปใส่ละ
คาปะใส่นะ
ไปใส่ละไปใส่ละ
ขาต้องใส่ตั้งแต่ผัดแล้ว
ใช่
บะได้ คิงบะได้ ฮะ ถ้าใส่ตั้งแต่ผัดแล้วคิงบะได้บอกตัวดิ ฮะ
พี่จื้อพูดอะไร
ว่า
พี่จื้ออยากพูดว่าอะไรเมื่อกี้
เข้าใจแต่ยุ่งอย่าง
Why ตั๋วไม่บอกเปิ้ล ให้ใส่ตั้งแต่แรก
มันลืมมันบอกคือสนใจตั้งแต่ตอน
โอเคตอนนี้
ฟังอย่าฟังพูดมาตานเนี่ยมันก็เลยลืมอ่ะลืมกะปีตัวอ่ะ
ตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วก็ใส่ไปเลย
ใส่ตอนผัดนี่เลย
เปิ้ลก็ต้องเปิดไฟ
ต่อเปิดไฟแล้วก็พัดใหม่ทำรอบหนึ่งมันลืมนะฮันนอ
เฮ้ยบ่ามาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อุ้ยตัว ยังมาใจดี
โอเคกะปินักก็
เอาจอนควันหน่อย
โอ้
ให้พี่แหลนดมดูว่าแค่นี้พอไหม
หมอกปอหอม
แค่นี้พอก็
กูจะรู้ได้ไหมว่ามันพออ่ะ
ขาใส่พร้อมกับผัดอยู่ก็
เออผัดไปเลยตัดก่อน
one two three
ใส่ลงไปผัดกะปิให้หอมน้อยแล้วก็เผ็ด
เปิ้ลบอกว่า แต่ตัวบอกว่า <coughs> หมูมันจะสุกก่อ
อ่ะแล้วน้ำใส่เห็นหน่อยบอกมีน้ำก่อน
เออน้ำ
เอาน้ำ
โอเคพอ
โอ้ยมันหอมนะเนี่ย
หอมแล้วเนาะ
เออ
อุ้ยอีสานเพิ่มไปอีสานหน่อยนึง
จามได้จำว่ะ
จามแต่จามว่าจามบะล่ำบะเหลือจามหาป้อเจ้ามีข้าวกับอีหยังอะโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็รับปิดเลยแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวพี่ขงจื๊อโชว์ผักของกองดู
อาพัก
มีผักอะไรบ้างบอกหน่อย
หั่นเรียบร้อยแล้ว
มึงทายอย่างพองบองเหรอ
ใบปะกูดบะเขือ
ผักป้อม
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 ผักละ อะไร
ผักต้นหอมมีอ่ะ
มี
แล้วก็
แข่ง
บักแข้ง
แข่ง
บักแข้ง
บะแขวงแข่งแข่ง
บักแข้งแล้วเดี๋ยวตัดวุ้นเส้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยรวมกัน
โอเควุ้นเส้นตัดแล้วจะได้
เอาทุกอย่างวุ้นเส้นพริกผักใส่เข้าไปในหม้อ อุ้ย
อยู่อี้
อยู่นี่
อ่ะ
อยู่อี
วุ้นเส้น วุ้นเส้นลงไปในหม้อ ตักใส่เอาพริกกับจิ้นลงเนาะ โอเคตอนนี้เปิ้ลใส่ถุงมือแล้ว
งวมเลยคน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 เลย
กล โอ้
รอ
มันร้อนน่ะเปิ้ล
ก็ตัวยังมาเอาปากคน
แล้วตั๋วบะบอกอะ
ตัวกลายเป็นคนพัดคนเดียวอ่ะ
โอเคโอเคโอเคคนแล้ว
หมดแล้วยังเจม
เหมือนละเหมือนละพี่จื้อว่ามันเหมือนอะไรไหมแบบว่าเคยทำอะไรแบบนี้ในชีวิตไหม
เหมือนแล้ว ยำขนมจีน
กะ
yes เหมือนยำขนมจีน
ทำไมมันเหมือนยำขนมจีนนะ
คล้ายๆคล้ายๆคลึงๆอุ้ยใส่ถุงมือเพื่ออะหยังอะ
เสร็จแล้วมันก็เข้ากันหมดแล้วไหมเนาะ
แป๊บนึงล้าง
ผมไม่รู้อ่ะ
ตั้งมานึ่งเลยเอามานึ่งใส่น้ำแล้วก็ตั้งรอเลยเดี๋ยวเขาจะอ๋ออันนี้กันละ
หม้อนึ่งนี่ต้องเอาวุ้นเส้นที่เหลือออกไหม
เอาออกอะ เปลี่ยนหน้าใหม่ก็ได้นะแล้วแต่ เอาเปลี่ยนก็ได้โอ้ย
มาต่อไปเคลียร์โต๊ะก่อนไหมเดี๋ยวมันต้องห่อใบตองน่ะ
แป๊บนึงบ่ได้
ทำไมต้องพูดว่าบดาย
มันดูเหนือดิ
ต่อไปต้องฉีกตองนะฉีกตองหมอก
แป๊บแป๊บ ชีวิตกูทำคนเดียวชีวิตที่บ่มีจักรแหลนช่วยก็ยากกว่าได้
ยากมาได้
ต่อไปใบตอง
ฉีกตองอันใหญ่ใหญ่หรือฝ่ามืออ่ะใหญ่
ใหญ่ฝ่ามือ
อันนี้อันใหญ่อ่ะแล้วก็อันนี้อันน้อยอยู่ตรงไหนอ่ะ
อันใหญ่แล้วก็อันน้อยข้างใน
รู้เลยว่าไม่เคยทำ
โอเคประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไหม
อ่ะแล้วก็มันก็จะมีอันน้อยอยู่ตรงนี้อ่ะ
อันน้อย
แล้วตัวต้องใหญ่อีนะตัวเห็นข้าวมันเนาะก็เห็นข้าวมันก็
ข้าวมัน
ห่อให้มันเป็นสามเหลี่ยมขึ้นเนี่ยข้าวมันข้าวมันเนี่ย
ข้าวต้ม ฮักใบตองฮัก
ตัวต้องห่อให้มันเป็นอย่างนี้นะห่อให้มันเป็นเหมือนข้าวมันแล้วก็เอาไม้กระลัดกัดเนี่ย
โอเคโอเค ไม่กระลัดอยู่ไหนอะ
ไม้กระลัดอยู่ในถาดอะ
ถาดอยู่ไหนอะ
ถาดอยู่ไหน
มายิ้มฟันนี่กะ
แล้วก็เอามากระลัดไว้
โอเคโอเคแป๊บนึงนะมีอันเดียวเหรอมายิ้มฟันอะ
บ้าไปเลย
แล้วอยู่ใดบ่ได้อะ
อยู่ข้างหน้าอยู่แต่กันหน้าฟ้าอันหนึ่งมันก็ต้องฟ้าหมดนะกะจะเอาใส่ไปในแกงหมดลูก
ว่า อ๋อโอเคโอเค ยังบ่ได้ใส่ไปในแกง มึงมาดูถูกกูคิงมาดูถูกฮานี่หยาบแล้วนะ
ยาว
โอ้ยคิงก็ดูถูกฮาก่อนตอนแรกก็พูดเปิ้ลพูดตั๋วเพราะว่ามันสุภาพไงอู้กะคิงอู้ม่วนกะ พอเปิ้ลอู้ม่วนอ่ะคิงก็ มาอยากให้เปิ้ลอู้ฮาอู้คิงเพราะว่าคิงเป็นคนเริ่ม
เมื่อกี้คนเหนือเลยเมื่อกี้คนเหนือเลย
กูอยากเห็นอะกูอยากเห็นหน้ามึงไอ้จื้อ
มาเอาพริกใส่
เอาพริกใส่เอาตองหองสองจานแล้วก็เอาแกงใส่ตรงกลางแล้วก็ห่อให้เป็นเหมือนข้าวมันก็ไม่กระลัด
สักครู่
ตัวใส่ให้มันพอดีกับใบตองนะถ้าตัวแป้งตองน้อยตัวก็ต้องใส่กับน้อยเพราะบางอันตัวจะห่อมาได้นะถ้าตัวอยากใส่ได้ตัวต้องแป้งตองใหญ่
พูดมันเห็นเลย
แล้วตัวจะต้องห่อให้เป็นเหมือนข้าวมันนะเป็นอย่างตัวก็เห็นเอาอย่าง
โอเคถือว่าเป็นอันแรกอาจจะไม่สำเร็จเท่าไหร่
เป็นยังไงอะ
อุ้ย
มันแย่มากเลยอะมันแย่บ่ได้จริงๆอะทำไม่ได้จริงๆว่ะ
เอาจ่วยก็
ถ้วยเหรอ
จ่วยก็
ช่วยคือเลยแป๊บหนึ่งนะช่วยเปิ้ลขอบอกว่าเราใช้ถ้วยแล้วทำเป็นเหมือนไอ้นี่ได้ไหม
มาได้ตอนนี้มันติดอะไรอย่างพูดมาเหรอ
ห่อบ่ได้ห่อบ่มีทางที่จะดีเลย
ใส่นักเกินไปหรือเปล่า
เอาไหม เปิ้ลกำลังจะทำใหญ่เลย
แล้วจบก็ใส่ตองหองตรงกลางของจานหนึ่ง
โอเค
ยังไงก็ได้ให้มันเป็นอย่างเงี้ย
พยายามก่อน
ทำก่อน
เอานะขอตัวช่วยนะสมมุติว่าใบเท่านี้
นี่นะเอามันขึ้นนี่
ทำ
แกงมันเป็นอีมันก็เอาจับกำขึ้นมาตรงนี้
โอเค
แล้วก็เอาข้างขวาดัน
โอเค
มาไปเป็นสามเหลี่ยมพอได้ แล้วก็เอาตั้งไส้มันเอาอีแนะแล้วก็ยะมันก็จะซุปพอดีอ่ะ
เหมือนจะสำเร็จนะ
ยะแล้วก็ไม้กระดาษกัดตรงนี้แล้วก็
ได้แล้ว
ไปสามเหลี่ยมได้
โอเคน่าจะโอเคน่าจะโอเค
แต่อี
อีจะอี้เลย
แต่อี
แต่กาแต่
เอาวางไว้เอาวางใส่ถ้วย
เดี๋ยวหาแนวกัด
จานไปไหน
อยู่ไหน ที่กัดอยู่ไหน
ไม้กระลิดอยู่ไหน
กะลิด
เอาวางใส่จานไว้
โอ้ยพัง
แตงมือตัวเก่ากะ
กูกัดไม่ได้อะกูสาทำได้เฮียเอ้ย
แต่ก็
ไม่ตอนนี้พี่จื้อกระหลัดไม่ได้แต่ทำเป็นสามเหลี่ยมได้แล้ว
อ๋อเก่ง
แล้วมันก็พังไปอีกแล้วหนึ่ง
ไอ้อีบอกอีก็ได้ตัวพอเป็นสามเหลี่ยมได้มันก็แล้วตัวก็ยิกต่อประมาณนี้นะตัวพอแน่
นี่เอาอันวิธีใหม่พี่จื้อ
ตัวยิกต่อของอีนะแล้วตัวก็เอาสอดปืนอะแล้วก็ตบเนี่ยมันก็จะมีความแข็งขึ้นมาแล้วตัวก็กระลิดตรงนี้นะ
โอเคผมพยายามเนี่ยนะครับผู้ดูทุกคนก็ให้กำลังใจใต้คอมเมนต์ครับ
ทุกคนพิมพ์ว่าขงจื๊อคนเหนือ
ของจื้อสุด
ผมเป็นคนเหนือสู้ๆครับ
กำตรงกลางจนกันนี่
ปึ๊บ
แล้วก็เอาข้างขวาดันขึ้นมาหวบสอดไว้
ปึ๊บ
แล้วก็เอาข้างซ้าย แล้วก็เอาไม้กระลิดเลย
แป๊บนึงนะแล้วก็มีเส้นตรงกลาง
อุ้ย เสียงดูมีความหวัง
อุ้ยสวย
อุ้ยเสียงดูมีความหวัง
<laughs> แล้วทีเนี้ยจะกลัดยังไงให้มันไม่แตกถือว่ากัดให้ได้ก่อนแล้วกัน
กัดจะได้ก็ได้
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
โอเค
โอเค ได้หนึ่งอัน
โอเคหนึ่งอัน
เสียงดูมีความหวัง
หนึ่งอันโอเค
ขอสัก3 อันนะ
ได้มา
โอ้ย
โอ้ย
แม่จักรเหลนต้องภูมิใจกับขงจื๊อนะครับ
เปลี่ยนต้นใหม่เปลี่ยนต้นใหม่เหลือโควต้าอีก2 ต้น
แม่งหมดไปอันหนึ่งอะไม่ได้อันเดียว หมดไปใบหนึ่งใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โห หนึ่งใบต่อหนึ่งห่อ
เฮียบ้ามาก
สู้ขงจื๊อสู้สู้
ทำไมมันฉีกตลอดเลยวะเจมส์
พี่จื้อทำอย่างนี้ รูดอย่างนี้
อ๋อก่อนใช่ไหม
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ้อย่างนี้แต่แรกก็จบ โอ้ยกูก็ว่าทำไมมันลำบากจังเลยมันผิดวิธี
นี่ใช้ตัวช่วยแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยรักสวมสาบกันนี
โอ้ยอ๋ออู้กลาง้ โอ้
โอ
sorry ครับท่านผู้ชมก็เผลอๆไปหน่อยก็ได้บ่ได้บ่เป็นหยังอ๋อกูว่าแล้วที่กูห่อไม่ได้เพราะว่ากูตัดใบตองมาเป็นเมื่อกี้
้
จริงๆเปิ้ลอู้จากใจเลย
มาเป็นหยังเขาต้องเรียนรู้
เฮียนฮู้
เออมันคือการเรียนรู้
อยู่ที่เฮียนฮู้อยู่ที่ยอมรับมัน
คนเหนือดิ
ตามความคิดสติเราให้ทัน
เออเรา
อยู่กับสิ่งที่มีบ่ใช่สิ่งที่ฝันและทำสิ่งนั้นให้ดีแหมล่อ
ที่สุดได้หอหรือยัง
อุ้ย พอได้ห่อแรกแล้วห่อสองห่อสามมา
อุ้ยทำไมไอเจมันดูแบบว่าอุ้ยอ่ะ
ไอเจมันก็ดีใจกับอ้ายมันนะ ทู่
อุ้ยทำไมมันเร็วอ่ะ
โอ้ยคิงเซียน
ฮะ
ฮาเซียน
โอ้ยแต่ยังมาเก่งแก้เก่งว่ะ
โอ้ยเก่งแต่เก่งว่าเก่งปลำปะเหลือเก่งฮับปอเตอเจ้า
เนี่ย
มาอันต่อไป
ก็อาจจะใส่จีนตังไหนน้อยกะ
อุ้ยนี่สวยสุดเลยอุ้ยได้สามมาแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคขอหานึ่งเสร็จนะ คิงมาห่อให้หาดู หาอยากคู่ ว่าคิงอ่ะจะห่อได้อย่างหาเปล่า นึ่งแล้วนะ
ต่อไปฝาหม้อนึ่งมันน่าขึ้นหรือยัง
ขึ้นแบบสุดๆอ่ะเหมือนแม่งรออยู่อ่ะ
เอาใส่เลย
ใส่ทั้งจานหรือว่าเอาแค่อันนี้ใส่
ใส่ทั้งจานเลยก็ได้กะระวังห่อนเนอะ
เร่งไฟได้
โอเค
ใช้เวลานึ่ง10 นาที
ตอนนี้ เราก็จะใช้เวลานึ่งนะครับ10 นาทีนะครับผมเป็นช่องทำอาหารเหนือที่ถูกต้องนะครับสะอาดถูกสุขอนามัยนะครับแล้วพวกเราก็ได้รางวัลครัวเหนือโลกมาแล้วนะครับ ในสำหรับช่องเรานะครับให้จักรแหลนเปิดตาครับอย่าเพิ่งเปิดครับปิดไว้ก่อนกูเอานี่ไปแอบก่อนครับเดี๋ยวมึงรู้ความจริงว่ามันเป็นอะไร
เปิดตาได้ได้ยัง
เปิดตาได้
เปิดตาได้ครับ
โอ้ยมืด
ห้ามหันหลังห้ามหันหลัง
อันนี้สะอาดมากเลยนะครับ
ห้ามหันหลังห้ามหันหลัง
อันนี้สะอาดมากครับถอยหลังมานิดนึงครับดูครับ ถอยหลังสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
สงครามโลกมาเนี่ย
ก็เดี๋ยวพวกเราจะรอนึ่ง10 นาที
นึ่ง10 นาทีแล้วทำมาพอว่ามันจะสุกก่อน
จะสุกก่อสุกแล้วมันจะออกมา
ลำก่อน
ลำก่อ
ลำนี่ฝีมือของจื้อเลยนะถ้าลำเนี่ย
โอ้ย absolutely yes <laughs> ยัมมี่แน่นอน
จะมีแน่นอน
โอเคสำหรับฮา
ตัว
สำหรับตัว
สำหรับเปิ้ล
สำหรับเปิ้ล
ยังสอนผิด
<laughs> โอเคครับรอ10 นาทีแล้วมาพ่อกัน
ปะกัน
แล้วมาปะว่ามันจะกินได้
หรือว่ากินมาได้
หรือว่ากินบ่ได้หรือว่าจะอยู่บ่ได้
อ๋อข้างในมันเป็นแอร์ไง
เออเลยรู้สึกไม่ดีเลยมันจะแตกว่ะ
เราถอยมาหน่อยได้ไหม
โหถอยก่อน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 
Absolutely เลยแหละ
absolutely yes โอเค
มันเอียงมันเอียงมันเอียง
เอียงน้อยนึง
มันเอียงตั้งแต่แก๊สแล้ว
เป็นเหมือนอันนี้เลยห่อเอียง
นึ่งจิ้นพิซซ่านี่ชื่อคลิป
ห่อนึ่งเอ็นพิซซ่า
ห่อนึ่งเอ็นพิซซ่า ไป
2,000 years later.
โอเคครับตอนนี้นะครับผมจิ้นห่อใบตอง
ห่อนึ่งห่อนึ่งเฉยๆก็ได้ห่อนึ่งอ่ะ
ห่อนึ่งก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็อยากให้จักรแลนปิดตาแล้วเดี๋ยวขงจื๊อก็จะเอาออกมา
เซอร์ไพรส์กัน
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีโอเคจะปิดตาแล้วนะ
ปิดตาเลย
โอเค
โอเค3 2 1
ซุปก่อน
ทรงจะซุก
ซุกซุกซุก
ฟังเดี๋ยวอุ้ยจานเบี้ยวครับ
เอาไป
จาน
เอา
ขอโทษขอสุมาอภัยครับตอนนี้นะครับผมก็อยากให้จักรแล้เปิดตาได้ครับ
โอ้ย
เป็นจะได้ครับ
เก่ง
ห่อนึ่ง
ก็โอเคห่อเก่ง
ขออภัยในเสียงด้วยนะครับโอเคมาครับเปิดครับเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ3 2 1แกะครับ
โอ้
ทรงดีป่ะครับ
พี่แกเป็นแกนั่นน่ะ
ก็เป็นอั้นแล้ว
มันมาเร็วอ่ะ
ก็คิงตำบ่แหลก ก็คิงเป็นคนตำเลยคิงตำ
ก็ถามว่าเรามาแล้วเรียวพอแล้วแล้วเราก็ยกเข้าไปเลยอ่ะ
ก็คิงทรงรีบเอาหน้าตาเป็นจะได้หน้าตา
สำหรับกูอ่ะกินหอมอ่ะกินหอมอ่ะแล้วก็ดูแบบกินเหมือนจะอร่อยอ่ะ
เปิ้ลก็เขินเป็นเหมือนกันย่าหยาย่าหยา เอาแล้วกันจิ้มเลยป่ะ
จิ้ม
จิ้มเลย
จิ้มเลยไหมเดี๋ยวแกะเทก่อนนะ
หอม
โอเค ห่อนึ่งครั้งแรกของโลกเอาบ่าใจบ่าใจ
ของตัว
ครั้งแรกของเปิ้ลโอเคจิ้ม
ห่อนึ่งอ่ะ
เพชรอ่ะ
แล้วรสชาติไม่ใช่ก่อน
อร่อย
ใช่ไหมใช่ห่อนึ่งไหม
ล้ำอร่อยใช่ใช่
เดี๋ยวมางั้นด้วย
ชิมนะครับผม
ครับผมจะได้ครับจะได้
ล้ำดู
เทลมีครับเทลมีเป็นจะได้ฮะ
ห่อนึ่งเลยแต่ถ้าของจริงมันวุ้นเส้นจะเปื่อยกว่านี้
ใช่
จะผัดให้มันเป็นน้ำกว่านี้
เราอาจจะ
น่าจะลืม
แจ้บานาน
แต่อร่อยอร่อยมาก อร่อยเลยสำหรับทำครั้งแรกสำหรับผมนะมันไม่ได้เผ็ดนะมันแค่นี้แหละของผมกินอ่ะ
เฮ้ยยอดเยี่ยมมากครับ
ดี มั่นใจแล้ว
EP ต่อไปนะครับจะให้ขงจื๊อ เนี่ยอะอย่างนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับได้เลยทำได้หมดเลย
ปีขงจื๊อจะเงี้ยหมดเลย
เนี่ยหมดบัจใจแต่จะเป็นอาหารเหนือนะถ้าอยากได้อาหารใต้เดี๋ยวให้พี่บ่าวมาปิดตาแล้วก็อู้ใต้ให้ขงจื๊อทำ หรือว่าจะคนดูอยากจะร่วมสนุกสนานกันบางคนเป็นมีภาษาพูไทยภาษาอะไรที่แบบรู้สึกว่าภาษาตัวเองแปลกแล้วอยากร่วม
ว่ามีเมนูแปลกคอมเมนต์มาได้เลย
ได้เลยมาเลยทักมาเผื่อจะได้มาเล่นกันสนุกๆนะครับเพราะว่าพี่ขงจื๊อมีฝีมือในการทำอาหารอย่างที่ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของขงจื๊อโอเค
แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe
กดแชร์
กดแชร์ที่น้ำหนักเลยนะ
มีเสื้อที่เจ้าที่ขงจื๊อสโตร์นะครับผมแล้วก็มี
แก้วเก็บความเย็น
ครับผมเก็บความเย็นได้8 ถึง 50,000 กว่าชั่วโมงแต่มันเป็นล้อเล่นเฉยๆความจริงมันได้8ถึง
ขี้จุ
ขี้จุบ่ได้
ผู้เล่นบ่ได้
ผู้เล่นบ่ได้ขี้จุสมาร์ตละลานะครับผมเป็นการขี้จุกันเฉยๆแต่ความจริงเก็บได้8 ถึง 12 ชั่วโมงครับแต่มันก็นาน
หมื่นขนาด
หมื่นขนาดหมื่นขนาดเก็บความเย็นได้หมื่นขนาดตั้งแต่เจ้าพดแรงแต่แรงพดเช่า แล้ววันนี้ขงจื๊อจักรแล้แล้วก็ไอเจมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ล้ำล้ำล้ำ
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่กินเรื่อย แต่ถือว่ากินเรื่อยๆไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่กินเรื่อย
ดูดิกินเยอะกว่า กินเยอะกว่าหมูเลย
อ๋อ
ๆบอกว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ
กินหนักกว่าหมูเลย
เจ็บใจเจ็บเมื่อกี้มันแบบว่าจุกใจสักนิดนึงแต่ก็อ๋อ
ขี้จุบดายอู้เล่นบดา
อู้เล่นมาได้ อู้เล่นก็โอเค
อู้ตะกี้ตาเลือกเลยเด้อ
ว่าบอกอร่อยอะกูเฮ้ยมันอร่อยจริงป่ะมัน
อร่อยจริง
รู้สึกภูมิใจตัวเอง 500%
โอ้ยยกมันเนี่ยเอาให้พี่แหลนห่อให้ดูอ่ะ
กูอยากจะเห็นจริงๆฝีมือมึงนะ
ได้อยู่แต่หมูหั่นใหญ่ไปหน่อย
อ่ะ กัดยังไงกัดยังไง
เสียหน้านะเสียหน้านะ
เสียหน้าแน่ๆ เนี่ยทำอย่างเงี้ย
โอเคเก่งมาได้ มันเก่งมาได้
Only